นี่คือโฉนดที่เคยโด่งดังที่สุดในเมืองไทย
พระพยอมกัลยาโนมีความหวังนะครับหลังหลายฝ่ายยื่นมือให้ความช่วยเหลือกรณีที่ดินวัดสวนแก้วที่ถูกร้องมีปัญหาโฉนดทับซ้อน
เรื่องนี้น่าจะ ไม่ชอบมาพากล
เอกสารสิทธิ์มันเป็นสิ่งที่ศักดิ์สิทธิ์มันเป็นเรื่องของกรมการปกครองอ่ะที่จะออกมาให้อ่ะแล้วออกมาได้ยังไง
เป็นความบกพร่องของเจ้าหน้าที่มันก็ไม่ใช่
เราไม่มีสิทธิ์ที่จะไปปฏิเสธที่จะไม่ทำ
อามาต้องบอกอามาไม่เคยชินกับสังคมที่มืดบอดขนาดนี้มาก่อน
ความบอบช้ำจากโฉนดที่ดินสิบล้านต้องกลายเป็นเพียงถุงกล้วยแขกแล้วอะไรคือสาเหตุของอนุสาวรีย์ถุงกล้วยแขกแห่งนี้ ร่วมย้อนเวลาไปกับข่าวดังข้ามเวลาตอนโฉนดอลวนเมื่อพระเป็นแพะจันทร์ที่สี่กรกฎาคมสามทุ่มช่องเก้า เอ็ม คอท เอช ดี และ Modern Nine ที วี